ณดินแดนที่ตำนานและลมหายใจของธรรมชาติยังคงเป็นหนึ่งเดียวกัน เทือกเขาสลับซับซ้อนแห่งดอยนางนอน จังหวัดเชียงราย ค่อยๆตื่นจากการหลับใหลใต้ทะเลหมอกยามอรุณรุ่ง แสงสีทองแรกของวันอาบไหลไปทั่วขุนเขา เผยให้เห็นความยิ่งใหญ่และงดงามที่แฝงเร้นความลับนับพันปีเอาไว้ในทุกอณูของผืนป่า ที่นี่ ณ จุดสูงสุดของแผ่นดินล้านนา เรื่องราวการเดินทางตามหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในตำนานกำลังจะเริ่มต้นขึ้น การค้นหาที่จะท้าทายทุกความเชื่อ และเปิดเผยความจริงที่ถูกกาลเวลากลบฝังมาเนิ่นนาน ว่ากันว่า บางสิ่งยังคงรอคอยการกลับมาของผู้ที่คู่ควร ใจกลางกรุงเทพมหานคร ภายในห้องทำงานที่อบอวลไปด้วยกลิ่นกระดาษเก่าและประวัติศาสตร์ ดร.ธีรภพ หรือดร.ต้น นักโบราณคดีหนุ่มใหญ่ ผู้ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับการศึกษาอารยธรรมล้านนา เขากำลังจดจ่ออยู่กับแผ่นกระดาษสาที่เปราะบาง